โดเนตคือเมืองแห่งความหวังครับเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต แล้วก็เป็นเมืองที่ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจของภาคตะวันออกยูเครนครับซึ่งเป็นพื้นที่ติดพรมแดนกับรัสเซีย ขณะที่ดอนบาสอารีนาซึ่งเป็นสังเวียนแข้งของชัคตาร์โดเนตก็เคยเป็นสนามที่แข่งขันในศึกยูโร 2012 มาแล้ว เพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่แห่งความขัดแย้งและก็ลุกลามกลายเป็นสงครามครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับ Main Stand Thailand ของเรานะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสถานการณ์ปัจจุบันของรัสเซียกับยูเครนมีหลากหลายมิติครับที่น่าพูดถึงซึ่งหนึ่งในตัวแปรสำคัญครับก็คือเมืองโดเนตครับเพราะว่าจากเมื่อก่อนนะครับโดเนตคือเมืองแห่งความหวังครับเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตแล้วก็เป็นเมืองที่ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจของภาคตะวันออกยูเครนครับซึ่งเป็นพื้นที่ติดพรมแดนกับรัสเซียพวกเขายังได้รับการจัดอันดับนะครับว่าเป็นเมืองที่เหมาะสมกับการทำธุรกิจอย่างมากขณะที่ดอนบาสอารีนาซึ่งเป็นสังเวียนแข้งของชัคตาร์โดเนตก็เคยเป็นสนามที่แข่งขันในศึกยูโร 2012 มาแล้วเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่แห่งความขัดแย้งและก็ลุกลามกลายเป็นสงครามครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตแตะในระดับ 14,000 รายแล้วก็ผู้พลัดพรากจากถิ่นฐานของตัวเองเนี่ยต้องทิ้งบ้านทิ้งเมืองไปอีกกว่า 1.5 ล้านคนครับไม่เว้นแม้กระทั่งชัคตาร์โดเนตเองนะครับพวกเขาไม่ได้เล่นในสนามของตัวเองมานานถึง 8 ปีแล้วครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแห่งนี้ครับที่ดำเนินไปด้วยความขัดแย้งจุดเริ่มต้นชัคตาร์โดเนตเป็นเพียงแค่ทีมกลางๆตารางครับไม่ว่าจะเล่นอยู่ในลีกของสหภาพโซเวียตเดิมหรือว่ากับของยูเครนเองก็ตามแต่จุดประสำคัญคือการเข้ามาของรินาต อักเมตอฟครับซึ่งเป็นนักธุรกิจท้องถิ่นเข้ามาเป็นประธานสโมสรคนใหม่แทนที่คนเก่าครับที่โดนลอบวางระเบิดเสียชีวิตเมื่อปี 1995 คราวนี้อักเมตอฟก็อัดฉีดอย่างเต็มเหนียวครับทำให้ชัคตาร์โดเนตนะครับซึ่งมีฉายาว่าคนงานเหมืองเนี่ยเพราะว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยอุตสาหกรรมทำเหมืองครับเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วกลายมาเป็นทีมแถวหน้าของลีกยูเครนครับแล้วก็สร้างความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการล้มมหาอำนาจอย่างดินาโมเคียฟได้สำเร็จครับชัคตาร์คว้าแชมป์ลีกยูเครนครั้งแรกเมื่อปี 2002 และปีต่อมาครับทุกอย่างก็เดินหน้าไปอีกครับเมื่ออเมตอฟครับแต่งตั้งมิเซลูเชสคูครับกุนซือผู้ยิ่งใหญ่แห่งโรมาเนียเข้ามาคุมทีมชัคตาร์โดเนตและคราวนี้ก็แล่นฉิวเลยครับลูเชสคูเนี่ยแหละครับเป็นคนที่เริ่มดึงเอา นักเตะจากบราซิลเข้ามาฝังตัวอยู่ที่ชัคตาร์โดเนตเหตุผลก็คือหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนะครับบรรดานักเตะท้องถิ่นก็พยายามย้ายออกไปเล่นต่างแดนมากขึ้นการพัฒนาเด็กดาวรุ่งจากท้องถิ่นมันก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่ซึ่งยากกว่าเดิมครับเหตุผลนี้ครับชัคตาร์โดเนตจึงคิดใหม่ทำใหม่ด้วยการวาง connection ไปที่ทางอเมริกาใต้แล้วก็เน้นในการนำเข้าบรรดานักเตะดาวรุ่งจากบราซิลครับเข้ามาเป็นแกนหลักของสโมสรและมันก็ work มากครับพวกเขากลายเป็นกำลังสำคัญครับที่ทำให้ชัคตาครองความยิ่งใหญ่ด้วยการคว้าแชมป์ยูเครนพรีเมียร์ลีก 12 ครั้งครับนับตั้งแต่ปี 2002 และกลายเป็นขาประจำในเวทีสโมสรยุโรปอย่าง UEFA Champions League นอกจากนี้ครับในปี 2009 เนี่ยยังก้าวไปถึงการเป็นแชมป์ยูฟ่าครับหรือว่ายูโรปาลีกณปัจจุบันเนี่ยแหละครับด้วยการเฉือนเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมนได้ 1-0 จากการทำประตูชัยของจาร์สันดาวยิงชาวบราซิลซึ่งถ้าเราไล่เลียงบรรดา big name คนอื่นๆครับแฟร์นันดินโญ่ก็เริ่มต้นจากที่นี่ครับก่อนจะกลายไปเป็นตำนานของแมนซิตี้ณปัจจุบันนี้วิลเลียนครับปีกตัวจี๊ดที่เคยเล่นให้ทั้งเชลซีและอาร์เซนอลก็เริ่มต้นจากที่นี่ครับและรวมถึงดักลาสคอสตาครับที่ไปโด่งดังอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกและยูเวนตุสเหมือนทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยเลยครับจนกระทั่งปี 2014 ครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเราต้องย้อนกลับไปที่เรื่องเดิมครับว่าโดเนตเป็นเมืองอุตสาหกรรมครับเป็นเมืองภาคเศรษฐกิจที่อยู่ในภาคตะวันออกของยูเครนซึ่งเป็นพรมแดนติดกับรัสเซียเพียงแต่ว่าความขัดแย้งภายในเนี่ยมันก็มีมาเรื่อยๆครับระหว่างคนยูเครนที่ฝักใฝ่ทางรัสเซียพูดภาษารัสเซียกับคนยูเครนที่พูดภาษายูเครนมูลเหตุตรงนี้นะครับต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตครับนั่นทำให้ดินแดนแห่งนี้ได้รับอิทธิพลจากผู้ปกครองครับนั่นคือโซเวียตแม้ว่าจะล่มสลายไปแล้วแต่ว่าคนบางส่วนของยูเครนโดยเฉพาะในภาคตะวันออกที่เรียกว่าดอนบาสเนี่ยนะฮะก็มีความผูกพันกับรัสเซียอยู่หลังจากที่ได้รับเอกราชเมื่อปี 1991 ครับการเมืองของยูเครนก็ถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่ายมาโดยตลอดครับส่วนหนึ่งก็มองว่ายูเครนต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการสร้างประเทศแต่อีกส่วนก็มองว่ารัสเซียกับยูเครนเนี่ยเติบโตมีวัฒนธรรมร่วมกันมานานจึงควรพึ่งพาและได้รับการช่วยเหลือจากรัสเซียเวลาล่วงเลยมาถึงปี 2004 รอยร้าวมันก็เริ่มมีมากขึ้นครับเมื่อวิกเตอร์ ยานูโควิชอดีตผู้ว่าการแคว้นโดเนตซึ่งฝักใฝ่รัสเซียนะครับได้รับเลือกขึ้นเป็นประธานาธิบดีของยูเครนแต่ว่าเขาถูกกล่าวหาว่าโกงการเลือกตั้งครับทำให้ผู้คนนั้นออกมาประท้วงในเหตุการณ์ที่เรียกว่าปฏิวัติสีส้มจนเกิดการเลือกตั้งครั้งใหม่ปี 2010 ครับมีการเลือกตั้งอีกครั้งและครั้งนี้เนี่ยยานูโควิชได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอย่างถูกต้องตามกฎหมายเขาจึงเดินหน้าดำเนินนโยบายสานสัมพันธ์กับทางรัสเซียทันทีครับหลักๆเลยก็คือล้มข้อเสนอการเข้าร่วมกลุ่ม EU หรือว่าสหภาพยุโรปของยูเครนจนสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มคนบางส่วนครับและเกิดการประท้วงขับไล่ในปี 2014 ในชื่อว่าการปฏิวัติยูโรไมดานในตอนนั้นครับรัฐบาลของยาคุโนวิชก็สั่งให้เจ้าที่เข้าสลายชุมนุมครับจนเหตุการณ์เริ่มบานปลายและมีคนเสียชีวิตทำให้เขาถูกสภาถอดถอนและต้องลี้ภัยไปอยู่ที่รัสเซียก่อนจะขอให้รัสเซียนั้นแทรกแซงและรัสเซียก็ตอบโต้ด้วยการยึดแหลมไครเมียมาเป็นของรัสเซียนั่นแหละครับหลังจากนั้นกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนในรัสเซียก็ เคลื่อนไหวมากขึ้นครับโดยเฉพาะในภูมิภาคดอนบาสซึ่งเป็นที่ตั้งของโดเนตและลูฮันสองเมืองสำคัญทางตะวันออกของประเทศครับจนเกิดเป็นการสู้รบระหว่างรัฐบาลยูเครนกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในชื่อว่าสงครามดอนบาสทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากครับจากรายงานของทางการครับตั้งแต่ปี 2014 นะฮะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มากถึง 14,000 รายขณะที่อีก 1.5 ล้านคนครับต้องละทิ้งที่อยู่อาศัยไม่เว้นแม้กระทั่งสโมสรชัคตาโดเนตครับหลังจากกลุ่มกบฏที่รัสเซียสนับสนุนนั้นเข้ามายึดครองเมืองได้สำเร็จมันคล้ายๆกับสถานการณ์สงครามเนี่ยบีบให้ชัคตาต้องย้ายนักเตะสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่มาอยู่ที่กรุงเคียฟเป็นการชั่วคราวครับแต่เกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยต้องไปเตะกันที่เมืองเลียฟที่อยู่ห่างจากเมืองหลวงไปทางทิศตะวันตกประมาณ 540 กิโลเมตรแม้ว่าจะย้ายถิ่นฐานแล้วแต่ก็หลบหนีความขัดแย้งไม่ได้ครับและโดยเฉพาะการต้องไปเล่นในสนามที่เมืองเลียฟนะครับซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองชาตินิยมอันดับต้นๆของยูเครนนั่นหมายความว่ามันมีความเกลียดชังมากมายมาจากคนท้องถิ่นของเมืองเลียฟครับเพราะพวกเขาก็จะมองบรรดาผู้คนจากดอนบาสเนี่ยเป็นผู้ทรยศหรือเป็นหนอนบ่อนไส้ของฝั่งรัสเซียฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ครับชัคตาย้ายอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ย้ายมาเล่นในสนามของเมตาลิสสเตเดียมครับในเมืองคาคิฟห่างจากกรุงเคียฟ 480 กิโลเมตรครับแต่อยู่ใกล้กับโดเนตมากกว่าเมืองเลียฟทว่าความขัดแย้งก็ยังไม่หายไปไหนครับ 2017 ครับองค์กรชาตินิยมยูเครนได้ออกแบบเสื้อยืดพร้อมคำขวัญสนับสนุนเหล่าบรรดาทหารผ่านศึกให้แก่ทุกทีมในยูเครนพรีเมียร์ลีกครับซึ่งจากจำนวนทั้งหมด 18 สโมสรนะครับมี 17 สโมสรครับที่ตอบรับแล้วก็ใส่เสื้อยืดรณรงค์ตรงนั้นยกเว้นทีมเดียวครับ ชัคตาโดเนตเหตุการณ์ดังกล่าวครับมันเลยทำให้องค์การทหารผ่านศึกออกแถลงการตำหนิสมาคมฟุตบอลยูเครนครับจากการแสดงออกของชัคตาเนี่ยแหละครับบอกว่าไม่ต่างอะไรจากการดื่มเลือดของประชาชนชาวยูเครนผู้รักชาติและถ้าเราย้อนกลับไปในปี 2014 นะครับก็เคยมีเหตุการณ์ในแนวนี้ครับเมื่อชัคตาเนี่ยถูกขอให้ใส่เสื้อที่มีข้อความว่าสดุดีกองทัพยูเครนก่อนเกมที่จะเจอกับคาปาตี้เลียฟแต่ว่าชัคตาโดเนตปฏิเสธครับนอกจากนี้พวกเขายังมีข้อพิพาทจากกรณีของยาโรสลาฟ ลาคิสกี้ครับอดีตกองหลังของชัคตาซึ่งเป็นชาวภูมิภาคดอนบาสที่ปฏิเสธการร้องเพลงชาติยูเครนเวลาลงเล่นให้กับทีมชาตินะครับเขาถูกโจมตีอย่างหนักครับก่อนที่ลาคิสกี้จะตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของรัสเซียในเดือนมกราคมปี 2019 แน่นอนครับว่าการย้ายทีมครั้งนั้นมันเลยทำให้เขาถูกมองว่าเป็นผู้ทรยศและโดยเฉพาะเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยนะฮะเจ้าของสโมสรก็คือธุรกิจก๊าซปรอมบริษัทพลังงานระดับบิ๊กเบิ้มของรัสเซียนั่นแหละครับซึ่งได้ทำการตัดท่อส่งก๊าซจากรัสเซียมายังยูเครนครับนับตั้งแต่มีสงครามปะทุขึ้นมันเลยยิ่งเห็นภาพชัดเจนเลยครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับการย้ายมาเล่นในทีมรัสเซียครับทำให้เกิดกระแสต่อต้านลาคิสกี้มากขึ้นอีกจากผลสำรวจนะครับเมื่อปี 2019 เนี่ยระบุว่าชาวยูเครนมากถึง 57% ครับบอกว่าลาคิสกี้ไม่ควรได้รับโอกาสกลับมาติดทีมชาติอีกซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นครับเพราะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับเขาไม่เคยได้กลับมาเล่นให้กับทีมชาติยูเครนอีกเลยแต่ปัญหาของเขามันไม่มีแค่นั้นครับชัคตาใช้สนามของเมทัลลิสคาคิฟอยู่ 3 ฤดูกาลครับก็ตัดสินใจย้ายมา อยู่ที่กรุงเคียฟ และสำคัญครับสนามที่พวกเขาใช้เนี่ยคือโอลิมปิสกี้สเตเดียมครับรังเหย้าของดินาโมเคียฟคู่รักคู่แค้นนั่นแหละครับพอจะนึกภาพออกนะครับว่าชัคตาร์โดเนตโดนกระแสต่อต้านอีกแล้วครับโดยเฉพาะในปี 2021 นะครับพวกเขาได้มีการเปิดร้านขายของที่ระลึกที่สังเวียนแข้งของดินาโมเคียฟเนี่ยแหละครับซึ่งถ้ามองจากมุมกองเชียร์ดินาโมเคียฟนะครับมันเหมือนเป็นการโดนตบหน้าเขาอย่างจังเลยครับจนกระทั่งมีการประท้วงแล้วก็ขึ้นป้ายเลยครับว่าออกไปจากเมืองเคียฟซะไอ้พวกสารเลวขึ้นสนิมอเล็กซานเดร์ มามาลิก้าครับคนนี้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของชัคตาร์โดเนตก็ออกมาแย้งว่าจริงๆแล้วสนามโอลิมปิสกี้สเตเดียมเนี่ยนะฮะซึ่งดินาโมเคียฟใช้มาตั้งแต่ปี 1953 เนี่ยเจ้าของคือรัฐบาลนะครับก็คือกระทรวงเยาวชนและกีฬาของยูเครนและดินาโมเคียฟเนี่ยก็มีสถานะเป็นเพียงแค่ผู้เช่าสนามเท่านั้นพูดง่ายๆคือมันเป็นสนามของรัฐมันไม่ใช่เจ้าของสนามใดสนามหนึ่งครับเคียฟก็คือผู้เช่าและถ้าชัคตาร์โดเนตเข้ามาก็คือผู้เช่าเพราะฉะนั้นทีมไหนก็ตามที่จ่ายเงินให้กับรัฐก็สามารถใช้สนามนี้ได้ครับอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่มามาริก้ายอมรับก็คือเรื่องของฐานแฟนบอลมากกว่าไอ้ครั้นที่มันจะสร้างฐานแฟนบอลใหม่ของชัคตาร์โดเนตในกรุงเคียฟเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องยากมากครับเพราะว่าคนท้องถิ่นเขาก็เชียร์ดินาโมเคียฟกันอยู่แล้วหรือต่อให้มีผู้พลัดถิ่นจากภูมิภาคดอนบาสจะมีมากถึง 1.5 ล้านคนแต่ก็มาอาศัยอยู่ที่เคียฟแล้วก็พื้นที่โดยรอบเพียงแค่ 250,000 คนเท่านั้นครับและในจำนวนนั้นนะฮะมันก็รวมผู้คนจากทั้งเมืองโดเนตและลูฮันครับซึ่งเมืองหลังเนี่ยก็มีทีมเชียร์ของตัวเองอยู่แล้วนั่นก็คือซอยาลูฮันครับไม่ใช่ทั้งหมดที่เชียร์ชัคตาร์โดเนตแล้วแถมผู้อพยพเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่ได้เป็นแฟนฟุตบอลนะฮะแค่คนที่ใช้ชีวิตเอาตัวรอดปากกัดตีนถีบไปเอาแค่เม็ดเงินในการประทังชีวิตมันก็ยากแล้วครับครั้นที่จะมาแบบซื้อตั๋วเข้าชมเนี่ยยิ่งลืมไปเลยครับไม่ต้องพูดกันเลยเพราะฉะนั้นช่วงหลังเราจึงเห็นเกมเหย้าของชัคตาร์โดเนตเนี่ยผู้ชมบางตามากครับนั่นคือเส้นทางตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมาครับที่ชัคตาร์โดเนตไม่ได้เล่นในสนามเหย้าของตัวเองแต่ถ้าว่าในเรื่องของผลงานนะครับโอ้โหยังเดินหน้าต่อเนื่องครับถ้านับเฉพาะตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมานะครับชัคตาร์ยังคว้าแชมป์ลีกของยูเครนได้อีก 4 ครั้งครับแล้วก็ฟุตบอลถ้วยนั่นก็คือยูเครนคัพอีก 4 ครั้งทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกอีก 2 ครั้งครับในปี 2016 และปี 2020 ซึ่งด้วยผลงานตรงนี้ครับมันเลยทำให้ชัคตาร์โดเนตมีความเชื่อว่าสโมสรยังเดินหน้าไปต่อได้ครับและด้วยผลงานตรงนี้ครับมันน่าจะเพิ่มฐานกองเชียร์มากขึ้นแล้วก็เพิ่มผู้สนับสนุนมากขึ้นในอนาคตและพวกเขาก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยครับต่อให้ความขัดแย้งยังไม่มีทีท่าที่จะคลี่คลายก็ตามฉะนั้นความฝันสูงสุดก็ยังเหมือนเดิมครับชัคตาร์โดเนตยังหวังครับว่าจะได้กลับไปเล่นในเมืองโดเนตของพวกเขาอีกครั้งจนกระทั่งมันมาเกิดสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยแหละครับที่รัสเซียประกาศบุกยูเครนเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามันยิ่งทำให้เพิ่มความยากเข้าไปอีกครับแต่สโมสรพลัดถิ่นแห่งนี้ก็ยังเดินหน้าต่อไปครับท่ามกลางความขัดแย้งซึ่งอนาคตยังไม่มีใครบอกได้จริงๆครับว่าพวกเขา จะได้กลับบ้านหรือเปล่ารอติดตามกันต่อไปแล้วกันครับคิดยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้เหมือนเช่นเคยครับ Main Stand Thailand นะครับขอบคุณไว้ล่วงหน้าณตรงนี้เลยครับส่วนช่องทางอื่นๆครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับแล้วก็ยังมีช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ